บัดนี้ลูกหลานเล่าสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา
ยังเกาะคณะยังเกาะ
หนวกศิลป์พัฒนา
หมายความว่าจะไหน
มาลำหูหนวกสิ
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยับเข้ามาจำไว้แน่เฮ็ดพินพ้องขอฝาก
อย่ามาทันหอดย่าม โอ้ย โอ้ศพว่าท่านได้ประกาศเลย
ผู้ใดล่ะ
นางเอก
เนี่ยคือให้เขาออกมาไว้เถอะ
บ่ได้บอกนี่ว่ามาลำหูหนวกบ่ทันหู
หูหนวกเลยจะมาเป็นหมอลำจังไหนมันจะล่ำหูเรื่องกันสร้างวะเถอะ
โอ้ยเสียงดีกว่ามาลำหูดี
หูโอ้ยเสียงดีของว่าดอกมันสิล่ำบ่หูเรื่องกัน
ล่ำตามบทไผ่บทมันเข้าว่างไปเห็นบ่เจ้าจะไปใหญ่ของเขาก็แล้วกันเรื่อง
บทหมอลำสมนี่
ว่าเข้ากันเอง
โอ้อ๋อ อ๋อลำ
ต้องโฆษณาก่อนเนี่ย
อ๋อ
ระบบเสียงชั้นยอดบริการเป็นกันเองภาพคมชัดหนังใหม่เอี่ยมต้องอุบลบริการแผนกภาพยนตร์ อันนี้นะหมอลำด้วย
โอ้ยอยู่เนี่ย
ลูกหลานและสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา ขอเสนอ ลำเรื่องต่อก่อนมื้อนี้ ขอจับเอาวรรณคดีมาเสนอการแสดงให้ท่านได้ชมในชุดรามเกียรติ์
โอ้ยเก่าไป โอ้ยโบราณไปเลยเกียนงงหัววะนี่แม่ รามรสใครเนี่ย ท่านสมัยนั้นคนนี้ เขาก้าวไปถึงไสกันแล้ว
รถก็รถ ขอจับเอาตอนทศกัณฐ์สุบหอกโมกขศักดิ์
เออ
หนุมานแปลงร่างมาทำลายพิธี จะเป็นผลสำเร็จหรือบ่นั่นขอเชิญพระเดชพระคุณท่านพ่อกับฉากตะบิดตำกอขอเชิญหนุมาน หอดย่ำแล้วเอามา
หวัดดีบักละบักหูละมัน
หอย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องความ อย่าลืมความพี่เหลิมสั่งเด้อละคำเด้อละนางเด้อแฟนเด้อละเมีย
หมดเลย
เหลือบัดนี้บัดเด้อฝ่าห้องสั่งเสียงตึงคุณตึงพี่พี่บ่ลังกินอดน้องจะเข็นละห่าง พี่จังมา พี่จังมา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ น้อย เหลือบัดนี้เป็นพระคุณล้นทุกคนที่มีจดหมายหญิงหรือชายบ่เคยละที่ส่งมายังว่าอม ดวงพยอมมาเรื่องล่าชีวิตผมได้ลำมาฝากลุงป้าสัตว์ท่าพอง10 นิ้วยืนยังอ้อเยี่ยมที่ขอรับใส่พระคุณท่าน ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ยน้อยนาง
เอ๊ะคือบ่เห็นกาวตอนจะไปทำลายพิธีก็จะเตือนว่า
มณีแดงนามของคนหน่อย
อ้าวอะไรแท้วะ
พ่อกับแม่ก็เป็นคนหูหนวก คนน้อยกับหูหนวกน้ำกัน
โอ้ยกรรมพันธุ์นี่กูว่า
เกิดได้ไงมาอายุ15ยกยก16ย่อนย่อน พ่อกับแม่หักป่านแต่งแพงป่านตา พ่อได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คนน้อยคันหนึ่งวิบากสันเด้
เออมันทันสมัยเขาไว้
ขี่ไปหาเหล่นสาว ไปจอดไปกำลังเงินผู้สาวขึ้นไปถึงเงินบ่พอข้าวกลับลงมามอเตอร์ไซค์เสีย
โอ้ยเขาไปกินแล้วหลายเปลี่ยนสีแล้วป่ะนี่
บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอาไป
โอ้ย
เอาเถอะมื้อนี้สิไปยืมมอเตอร์ไซค์หมู่ขี่เมื่อหาอีพอซะก่อน
เสียอีกขั้นนี้ก็ได้
ใครจะรักหรือชังก็ไม่ว่าใครจะด่าว่าเราก็ไม่สน ใครจะเกลียดโกรธเคืองว่าเราจน จะไม่บ่นให้ใครเขาได้ยิน จะหากินต่อไปไม่คิดวัน ไม่สำคัญถึงไม่มีที่สุขหัว จะต่อสู้เรื่อยไปไม่เกรงกลัวไม่ทำชั่วอย่างเดียวเป็นเพียงพอขอยืนสู้ถึงโตตายบ่เกี่ยวบอกคำเดียวว่าก่อยบ่มีง้อสังคน จะสนผมก็ไม่ว่าแต่ขอบอกคนตาอย่าหัวซาพี่เลยโปรดเถิดนวลนางน้องเอ๋ยอย่ามาซาพี่เลยพี่หากินตามตาย สบายใจเราเสียอย่างเขาไม่รักก็ช่างไม่ขอเกี่ยวกับใคร จะยืนหยัดต่อสู้มันเลื่อยไปจะตายถิ่นบนใดก็สร้างตัวของเรา เศร้าลงแล้วลาไปสากอนเศร้าลงแล้วลาไปสากอนล้อเบิ่งก่อนไม่น่าสิมาเพิ่มต่อไป มักบ่ได้ก็ตามสร้างหัวมันบ่สนใจไปเลยสิอยู่เสยทางอาย
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยับเข้ามาจำไว้แน่ เพชรพินทองขอฝากพ่อฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต้าไปบ้านซอยงาน พ่อแม่ฟังอยู่ละหันลืมเดี่ยวไปน้ำคณะเพชรพินทอง นำเอาเรื่องนิทานใหม่มาเสนอเป็นผลงานสนองแน่ท่านผู้สนใจเรื่อง ได้ฟังเสียงของข้าผู้มาล่ำลองโอ โซ่บทบาทฟาดเบ้าแสดงเรื่องนิทาน ซุ่มแม่ม่านของพุ่งพุ่งโลกให้เบิงถึงเวลาสาวหมอลำจะได้ลำให้ แม่ใหญ่ฟัง แม่ใหญ่ฟัง เอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยลานา
โอ้ย ข้างเงาปานผู้ใหญ่บ้าน
ขอสมุนาไปตามทองเลียง ขน่อยเองให้น้ำละว่าจันท่าเวที
เทวีก็ว่าเนี่ย
ฮะ
เทวีนี่แปลว่านางฟ้านางกษัตริย์เวทีตรงอันนี้
นี่พ่อใหญ่กระไดอย่ามาย่องเขาไหล เดี๋ยวบางนี้พ่อใหญ่ละว่าขน่อยคือจารุนี่พะนะ
ไอ้ปอบมึงเอ้ยกูว่ามึงหึงหน่อยนี่เนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะที่ย่อง
เอาหอยมาหันละของมึง
อันขน่อยเองก็บ่เป็นคนหัวกิดหัวขาดตัว มีลูกมีผัวนำบ้านนำเมียงเขาอยู่อันก็สิได้ผัวกับบ่ยากบ่ซ่าดิแม่เรียนน้ำเขา
โอ้ย
หนีมาอยู่น้ำกันจะว่าเท่าปานนี้ล่ะ อันใดลูกไส้โทษผู้หนึ่งตัวผู้ขาดนะ อันลูกเกิดมากก็บ่คือลูกบ้านลูกเมียเพิ่นดอกลูกไปแล้วนะ อันมันโง่ไหล มันเล่นสาวบ่เป็น อันมือขึ้นไปเล่นสาวพนันมาบอกให้แม่ฟังมือเศร้าดิบ่มีความเบา นั่งต้องเห็นผู้สาวเหลียวหน้าเหลียวหลังบัดสิปากขึ้นถามผู้สาวว่าลาเกิดผู้ใดอยู่เชียงคนใดพะนะ ผู้สาวเลยว่าเกิดพ่อเขาในลามันดูดยาไปอีกหากอกมันได้ลูกข่อยอ่ะบ้าสิเว้าคนอีกแล้วว่าลาแกว่าข่อยกล้าทิมเกิดพ่อจะรุ่งลางบ่พะนะ
โอ้
มันสมบัติคุณบอกให้แท้ลูกข่อยนั่นแม่ เฮ็ดจังได้มันจังสิได้ลูกได้เมียนำบ้านเมียเพิ่นกำลังขี้ไล่ป่านเนี่ย มันสมบัติคือพ่อมันเด้อันบัดพ่อมันนั่นนะ ไปเรียนข่อยสมัยตะเกียบไต่กระบองที่คุยกันพ่อใหญ่
ห่วยเขาก็ไต่กระบองเลยตะกี้บ่มีไฟฟ้าเด้อ
อันเขาหานเที่ยวเฮ็ดแต่กระบองหมดตัว
<laughs> นั่นแผนเขาที่ไหนเจ้าบ่ฮู้ทีบซื่อๆดอก
พอแต่กระบองหมดปั๊บข่อยโดนย่านให้กันยังวะ
โอ้ยเขาก็ยันสุคนมันมืดก็ดอเนาะปฏิอยู่ๆปฏิ
ย่านเราเศร้าข่อยบ่ถือกันหน้าพ่อใหญ่
โอ้ย อย่ามาเป่ากูฟังเด้อคันเว้าแบบมูนี่
อันข้าน้อยก็เลี้ยตัวลูกหลายมีลูกชายผู้เดียวอันขั้นสิปล่อยแบบนี้เขายังมันบ่ได้เมีย ข่อยก็เลยเฝ้าไปหามันตัวละผู้สาวนั่นน่ะอันผู้ข่อยไปเห็นมาอีผู้ผาก็ยังมาซื้อมันเนี่ย งามตัว
เอางามๆให้ลูกนะลูกผู้เดียวนี่ดี
กิริยามารยาทการไปการมาสมก็เป็นกุลสตรีแท้ๆกันยังวะ
นี่ดี
การต้อนรับขับสู่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะว้าย
เอาจังเสียให้ลูกก็ดี
อันว่าแต่ข่อยขึ้นเฮียนปั๊บไปมันละเตะข่อยเตะบงใส่ข่อยแล้วยังวะ
อ้าว
ข่อยละมักตัวแนวนี้ก็ได้
โอ้
ไปไว้มาไง ถือใจข่อยไหล
ยอม
ข่อยเฝ้าหาไปแล้วเขาเอา 8,000 กับ 500 กับ 9 บาท9 ดี 10 ดีเนาะแม่เนาะเพิ่นว่าจักผัวข่อยสิว่าจังไดดิแล้วว่าท่านผู้จักอยู่มื้อนี้สิก็ไปเว้าสู่ผัวฟังซะก่อน